สวัสดีค่ะทุกคนช่วงครึ่งปีหลังมานี้นะคะ มีทั้งเพื่อนสนิทแนทนะแล้วก็มีเป็นเพื่อนๆที่ติดตามกันใน Facebook เนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าทำยังไงให้มีน้ำนมเยอะ เพราะว่าคนที่ติดตามแนทมานานแล้วเนี่ยนะก็จะทราบว่าเด็กบ้านนี้คือเด็กนมแม่ 100%อย่างเมื่อก่อนนี้นี่นะคะ คือแนทจะอัปเดตตลอดเลยนะใน Facebook ว่าแนทสามารถปั๊มนมได้ 1 ข้างเนี่ย8ถึง10 ออนขึ้นไปเลยนะ ซึ่งสิ่งนี้นี่นะคะเป็นสิ่งที่บรรดาคุณแม่นะอยากจะได้มากๆเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องปริมาณน้ำนมที่จะให้ลูก วันนี้นะคะแนทก็เลยมาแชร์สิ่งที่แนทดื่มตั้งแต่ตอนที่แนทคลอดนะจนถึงทุกวันนี้แนทก็ยังดื่มอยู่เลย ก็คือเจ้าตัวนี้เลยพฤกษาการะเกดเขาเป็นน้ำหัวปลีผสมสมุนไพร เจ้าเครื่องดื่มตัวนี้นี่นะคะแนทคิดว่าเขาช่วยได้มากๆเลยนะ เพราะว่าตอนที่แนทคลอดน้องมาเนี่ยแนทนมคัดทุกๆ ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าดื่มเจ้าตัวนี้เลยนะ แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดที่อยู่ในนี้เนี่ยเขาเป็นส่วนผสมที่ทำให้ คุณแม่ๆสามารถเพิ่มน้ำนมได้ นอกจากนั้นยังสามารถเสริมภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย วิธีการทานง่ายมากๆเลย เพียงแค่ฉีกซองแล้วก็นำเจ้าถุงข้างในไปต้มน้ำให้เดือดนะคะ หรือว่าจะทำแบบแนทก็ได้ง่ายมาก แค่ต้มน้ำให้เดือดนะ จับเจ้าถุงตัวข้างในเนี่ยมาใส่ในกาเล็กๆ แล้วก็เติมน้ำเดือดๆลงไป ทิ้งเอาไว้สักประมาณ 5 นาทีก็สามารถดื่มได้แล้ว เจ้าตัวถุงชา 1 ซองนี่นะคะ สามารถชงซ้ำได้ 3-4 ครั้ง หรือว่าจนกว่าสีน้ำชาจะจางลงเลยนะ อย่างของแนทเนี่ยก็จะได้หลายรอบหน่อยเพราะว่าของแนทก็จะใส่เป็นกาเล็กๆ น่ารักน่ารักอย่างนี้นั่งจิบเรื่อยๆนะแนทก็เลยสามารถเติมได้หลายรอบเลย และนี่นะคะก็เป็นสิ่งเดียวเลยที่แนทดื่มเป็นประจำทุกวันนอกเหนือจากอาหารที่ทานปกติเลยนะคะ แบรนด์พฤกษาการะเกดนี้นะคะ นอกจากที่จะมีเครื่องดื่มสมุนไพรดีๆ แบบนี้ที่แนทดื่มเป็นประจำเพื่อเพิ่มน้ำนมแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยนะเขาก็ยังมีเป็นกระโจมอบตัวด้วย ซึ่งแนทเป็นคุณแม่สมัยใหม่ที่ไม่ได้อยู่ไฟแบบเมื่อก่อนนะก็คือก็จะซื้อเป็นกระโจมแล้วก็มาอบตัวเอง ซึ่งอันนี้ของเขาดีมากๆเลย แล้วก็วิธีการใช้ง่ายมากๆ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวกระโจมนะคะ สามารถไปดูของคลิปพี่กัลนมแม่ได้เลยนะ ในนั้นเขาจะมีบอกละเอียดเลย ยังไงถ้าชอบผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่เกี่ยวกับคุณแม่คุณลูกนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ข้างล่างนี้เลย คราวหน้านัดมีอะไรดีๆอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ